อ๋อเปิดภาพมาก็พาเที่ยว เดินป่าทักทายทุกท่าน เดินป่าพาชมธรรมชาติที่วัด ป่าหนองบัวหมู่20กุดชุมยโสธร พาชมธรรมชาติบ้านเฮา พาเดินป่าเที่ยวป่าที่วัด บรรยากาศที่ป่า บรรยากาศที่วัดป่าหนองบัวหมู่20พาชมป่าที่วัด ธรรมชาติบ้านเฮา เบิ่งซะ เบิ่งซะพี่น้อง ป่า เดินป่าพาชมธรรมชาติบ้านเฮา พาเดินป่าพาชมธรรมชาติ ที่วัดป่าหนองบัวหมู่20กุดชุมยโสธร ไทยแลนด์ไทยแลนด์ บรรยากาศฝนตกที่วัดป่าหนองบัว หมู่20พาชมธรรมชาติ บ้านเฮา พาชมธรรมชาติที่วัด ป่าหนองบัว หมู่20 ชุมยโสธร ชมป่าสวยงาม พาเที่ยวป่าสวยงามธรรมชาติ บ้านเฮา เบิ่งครับบัด เที่ยวป่าพาชมธรรมชาติบ้านเฮา บุกป่าที่วัดป่าหนองบัว ป่าไม้สมัยโบราณ สมัยก่อน ยังเหลืออยู่ ป่าไม้สมัยก่อนยังเหลืออยู่ ที่วัดป่าหนองบัว บุกป่าดึกดำบรรพ์ ป่าธรรมชาติ ยังเหลืออยู่สมัยก่อน เที่ยวป่าธรรมชาติบ้านเฮา น้อง ป่าพาชมธรรมชาติบ้านเรา งามบ่ เดินป่าพาชมธรรมชาติบ้านเรา พาชมป่าที่วัดป่าหนองบัวหมู่20กุดชุมยโสธร งามบ่พี่น้อง งามคอมเมนต์มา ป่าสวย ป่าสวยงามธรรมชาติบ้านเรา มาถึงนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พระอาจารย์ด้วยจะขอบพระคุณอย่างยิ่ง สาธุสาธุเจริญพร อายุวรรณะสุขภาละปฏิภาณธนสารสมบัติจงเป็นของท่านทุกท่านทุกคนเทอญสาธุสาธุสาธุ